รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ เอ อาร์ Entertainment เสนอรายการ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ฉันสิ
ท่องทั่วไทย
จะกดไล
สนับสนุนโดย
ค์ชายใดที่ชัวร์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่โดยดรไพโรจน์รื่นวิชา
แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วย นะ เพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่
สนับสนุนโดย Golden Dome Cabaret Show อัครสถานความบันเทิงรัชดาซอย
กับ เชื่องและเชื่อยังมีเหลือมีเล่าต้องการบักดาวเดียวเอาสาว
สิบแปด น้ำมันเครื่องรถยนต์คุณภาพเอ็ม แม็กซ์ Oil
โพสต์ลงเฟซ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท่องทั่วไทยทางโมไนทีวีที่ให้ภาพคมชัดทั่วแดนไทยวันนี้ผมอมฤต พรประธานผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณ
ผมจักรมหาชัยครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณ
ภาคภูมิเพชรพังงาครับผม
ครับวันนี้เรามีความยินดีมีความภาคภูมิใจที่ได้มาที่สวนอาหารครัวต้นกล้วย แล้วก็ จะขาดซะไม่ได้ก็คนคนนี้ก็ยืนกับเราแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็น
คุณกล้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้วยนะครับเป็นกล้วยครับ
นี่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมยังครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่าเป็นยังไงครับถึงมาเป็นสาขาที่สามจุดนี้ตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปคือเอ่อจริงๆแล้วมีอยู่ที่กระทุ่มแบน
ครับ กระทุ่มแบนสาขาแรก
กระทุ่มแบนสาขาแรกแล้วสาขาที่สองคือ
ครับผม
ศาลายา
ศาลายาครับผม
หลังจากหลังจากนั้นก็คือมีพรรคพวกชวนมาที่เปิดอีกที่หนึ่งด้วยรสชาติของอาหาร
ครับตรงนี้ ครับ
การันตีเขาก็บอกอยากให้มาเปิดในเมือง
อืม
ถนนกาญจนาภิเษก
โอ้โหสุดยอดเลย
ก็ ก็มาเปิดเพิ่งเริ่มเปิดตัวได้สองเดือนฮะ
ครับมายังไงฮะ เอาอะไรที่เป็นสังเกตว่าจุดนี้ต้องมาจุดนี้แล้วถึงจะเจอเจอตรงนี้
ก็มาเส้น ถนน
ถนนกาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวใต้มา
เลย นิดเดียวประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเมตรครับ
ประประมาณหนึ่งกิโลนะจำไว้นะท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงที่ศูนย์รถยนต์
ดีชัว
ดีชัว
ดีชัวมิเลเนียมดีชัวครับ
ครับแล้วก็จะเห็นป้ายครัว
ครัวต้นกล้วยไก่ย่างเขาสวนกวางครับ
ต้นกล้วย ดูแล้วมีทั้งอาหารมีอาหารไก่ย่าง
ไก่ย่างเขาสวนกวางครับ ครับ
แล้วก็มีทั้ง
ส้มตำ
จีอาหารจีนส้มตำแล้วก็ที่ขนานแท้ที่สุดคือได้รับรางวัล
ชนะเลิศ
ชนะเลิศ จาก
จากจังหวัดนครปฐมครับ
นครปฐมครับนี่คือชนะเลิศ
อ่า
จริงๆแล้วพี่กล้วยเนี่ยมีอาหารทุกภาค
ครับ ทุกภาค
ทั้งอาหารจีนอาหารทุกอย่างแล้วก็อาหารรสชาติแบบปักใต้
ครับผม
อีสาน
ฮะ
เหนือกลาง
ครับ
ครับ
แล้วทะเลสดๆมีหมดทุกอย่าง
ทะเลสดๆมีหมดเลย
ครับ
ครับมาแล้วไม่ผิดหวัง
ครับ
เพราะว่าโภชนาการของเราเนี่ยกุ๊กแต่ละคนคัดมาอย่างดีแล้วท่านมาชิมแล้วต้องติดใจต้องมาอีกและเปิดถึงสาขาที่สาม
ฮะ ถูกต้อง ครับ
ก็อยากให้ท่านเชิญลิ้มลองกันดูนะ
ครับแล้วก็คุณเก๋คิดว่าในความรู้สึกของคุณที่เห็นร้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
บรรยากาศน่าอยู่
ครับ
บรรยากาศน่ามาริมรสนะครับ
ครับ
เพราะนั้นถึงบอกว่าอาหารต้องอร่อยถูกปาก
ครับ
อาหารอร่อยนะ โดยเฉพาะส้มตำ
ครับ
นะขนมจีนปลาช่อน
อืม
นะฮะแล้วก็ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ครับผม
ดีมากครับ
อ่า
เรามาทานอาหารที่นี่แล้วยังมีเพลงเพราะๆให้ฟังอีกด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็อย่างนี้แขกผู้มีเกียรติที่จะขึ้นไปร้องเพลงเนี่ย ได้คนละกี่เพลงครับ
ร่วมสนุกได้เลยครับตามอัธยาศัยครับ
ครับ
ถ้าไม่มีลูกค้าก็ร้องกันไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีลูกค้าเยอะก็ต้องจองคิวหน่อยครับต่อคิวต่อคิวครับ
ก็ครับต่อคิว
ครับ
คือว่าได้โต๊ะละประมาณสองคน
สองเพลงสองเพลง
สองเพลง
ครับ
ครับ
ทางคนตังกล้วยนี่เขามีจัดพิเศษถ้ามีจัด
ครับ
วันเกิด
ครับ
สังสรรค์วันเกิดงานเลี้ยง
ครับฮะ
รับปริญญาหรืองานอะไรทุกอย่างหรือว่างานปักพวกจัดโต๊ะ
ครับ งานสังสรรค์พบปะสังสรรค์
โต๊ะตรงโต๊ะแชร์จัดได้หมด
ครับ มาได้หมดเลย
อาหารอร่อยและคุณภาพทั้งนั้น
ครับ
และไม่แพงเกินไป
ถูกต้อง
อยากเชิญเชิญท่านที่ชมรายการนี้อยู่
ครับ
ก็มาไม่ไม่ยากเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ครับ
ครับผม
ตรงถนนกาญจนาภิเษก
ถูกต้องครับ
ครับ
มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วหาง่ายด้วย
คือ พูดง่ายๆใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเพราะเรามีทั้งหมดสาม
อ่าถูกต้องเลย
สามสาขาครับ
สาขา
ครับครับ
สามสาขาช่วงนี้คุณภาคภูมิครับเรามีมิวสิกเพราะๆจากแป้งสิริการ
เชื่อหรือเปล่านุชทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจากกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่เค ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของไม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ใช่ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร
วันนี้ต้องส่งของหลายที่นะ ด่วนนะคะ
ได้ครับ
ไป ลุงเนี้ยใช้โช้คอัพพารากอนดีกว่า ไม่กระเด้งไม่กระด้าง ไม่กระดอนโช้คอัพพารากอน
พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร
แป้งสิริการศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดที่สามแฟนส่วนตัวหลากหลายสไตล์เก้า เอ็ม วี เต็มอิ่มเพลงสนุกพูดจาภาษาแมว
อูจาภาษาคนมีสันเธออีกต่อไปอูจาภาษาแมวมีเอามี
สร้างสรรค์โดยสาหร่ายมิวสิกติดต่องานโชว์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หก สี่
ไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศบริการท่านด้วยรังนกดีมีคุณภาพไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพันทิพย์วิลล่าถนนเชียงใหม่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จัดจำหน่ายและบริหารงานโดยคุณสุเทพเย็นสุข
สนุกสนานกันแบบไทยๆ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ
รำวงร่วมสมัย
โอ้เด้อนายตัวผมนี้เป็นชาวอีสานบ้านป่า
เด่นชัยสายสุพรรณ
ถ้ารู้อย่างนี้งั้นไม่ม
ชุดเดียวเต็มอิ่มีอิ่มกันทั้งประเทศสนุกทุกฤดูกาลรำวงร่วมสมัยเด่นชัยสายสุพรรณเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ดีกว่า ไอ้หนุ่มเรืออ้วนหน้านวลน้องคงแนง
สูบน้ำบาดาลสายพันธุ์ใหม่ น้ำลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องยกน้ำให้เหนื่อย ไม่ต้องทรุดลงบ่อให้เสียสตางค์เพลาสแตนเลสคงทนถาวร นาข้าวไร่อ้อยไร่มัน สวนผลไม้ สวนยางพาราจะหมดปัญหาเรื่องภัยแล้งด้วยปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ปั๊มน้ำลึกต้องช่างหนูเมืองพิจิตร
น้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาอาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
สูบน้ำบาดาลสายพันธุ์ใหม่ น้ำลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องยกน้ำให้เหนื่อย ไม่ต้องทรุดลงบ่อให้เสียสตางค์เพลาสแตนเลสคงทนถาวร นาข้าวไร่อ้อยไร่มัน สวนผลไม้ สวนยางพาราจะหมดปัญหาเรื่องภัยแล้งด้วยปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ปั๊มน้ำลึกต้องช่างหนูเมืองพิจิตร
ช่วงรอบทิศทั่วแดนไทย สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่โดยดรไพโรจน์รื่นวิชา ยามองน้ำเชงเชงอิ้วน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้ว สนับสนุนโดย Golden Dome Cabaret Show อัครสถานความบันเทิงรัชดาซอยสิบแปด แจมจันทร์หัตถเวชนวดเพื่อสุขภาพปฏิพัฒน์ซอยสิบหก
ท่านผู้ชมครับภาพบรรยากาศของเราอยู่ภายในนะฮะครัวต้นกล้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์มาพูดมาคุยกับแขกผู้มีเกียรติที่มาใช้บริการที่นี้ทุกค่ำคืนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงฮะรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติอาหารดีมากคงเส้นคงวา
ครับ
ครับไม่ว่าร้านหนึ่งร้านสองร้านสามร้านหนึ่งผมติดตามตั้งแต่กระทุ่มแบนนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเกือบสิบปีที่แล้วก็ติด ก็เปิดที่กระทุ่มแบนผมก็เป็นร้านดั้งเดิมแล้วครับ
ครับ
ก็ใช้บริการกันตลอดอาทิตย์หนึ่งหลายวันเพราะว่าหนึ่งอยู่ในสถานที่ ที่เหมาะสมทำเลดีก็เดินทางไปมาสะดวกแล้วก็ได้ข่าวว่าทางร้านต้นกล้วยมาเปิดที่ศาลายาก็ตามมาที่ศาลายา ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าก็อยากเชิญชวนนะครับ คนไหนที่ไม่เคยแวะเวียนมาที่ศาลายาก็อยากเชิญมาด้วยนะครับพอดีวันนี้ก็ที่นี่ก็เปิดก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศได้แปลกหนึ่งแบบหนึ่ง ก็อยากเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะครับ
ครับ
คนไหนที่ยังไม่ได้เคยมาแวะเวียนมาครัวต้นกล้วยนะครับสามร้านนะครับ รสชาติรับประกันการันตีโดยคนกล้วยครับ บริการเป็นเยี่ยม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปลิ้มลองรสชาติของอาหารที่เขาได้เตรียมเรียบร้อยแล้วหากท่านพร้อมแล้วตามพวกเรามาเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหนี่ครับ คุณภาคภูมิครับคุณจักรมหาชัยครับ นี่คือหน้าตาของอาหาร ทั้งอีสาน ทั้งภาคกลางทั้งอาหารจีนอาหาร เรียกว่าเพียบไปหมดเลยสี่ภาคก็ว่าได้ ครับคุณกล้วยครับ อันที่อยู่ในถาดนี้อะไรฮะเป็นเป็นเป็นอาหารอะไรครับ
ขนมจีนน้ำยาปูครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ อ่าขึ้นได้ว่าขึ้นชื่อครับ ที่นี่ขายดีมาก ครับ
อ๋อเป็นขนมอ่าขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาปู
น้ำยาปู
ครับผม
เป็นกะทิแล้วเป็นเป็นอะไรฮะ
เป็นกะทิครับเป็นกะทิ
เป็นกะทิใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็
เป็นน้ำยาจากเนื้อปูล้วน
อ่าครับก็มีเครื่องเคียงนะครับ
อ๋อ ครับ
มาเราเน้นเน้นผักด้วยครับทานเพื่อสุขภาพ
อืม คุณเก๋ครับคุณภาคภูมิครับล้วนแล้วสมุนไพรทั้งนั้น
ครับ
เป็นสมุนไพรอาหารสดๆเป็นๆแล้วก็ผักสดๆนะนี่สำหรับสุขภาพที่ดีของคนทั่วๆไป
ครับ
นี่ครับแล้วก็ถัดมานี่อะไรครับเนี่ย
นี่เป็นปลากระพงทรงเครื่องครับ
สูตรผสมมีอะไรบ้างครับ
สูตรผสมก็ก็จะมีเครื่องเคียงเอ่อสมุนไพรครับ
ครับ
เอ่อตะไคร้เอย
ครับ
เอ่อขิงพวกเนี้ยฮะ
ครับมีถั่วด้วยฮะ
เอ่อ ครับครับ
อันนี้นะฮะ
นี่แหละครับไฮไลท์คือส้มตำครับ
โอ้โหนี่ครับที่ประกวดอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ส้มตำ ครับผมอ่าส้มตำปลาช่อนทอดด้วยครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้ถ้าผมดูไม่ผิดก็ต้องเป็นส้มตำที่ชนะเลิศ
ใช่ครับ
อ่ามาจากนครปฐม
ครับเราประกวดได้ที่หนึ่ง
อืม อ๋อแล้วก็
ของจังหวัดนครปฐมครับ
แล้วก็อย่างที่สี่แล้วฮะคุณกล้วยครับ
ครับเป็นกบทอดครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
กบทอดกระเทียม
กบทอดกระเทียมพริกไทยนะฮะ
ถอดเสื้อเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยนะฮะ
ๆเสื้อต่อเสื้อ
ถลกหนังเรียบร้อยแล้ว
ถอดหนังเรียบร้อยครับ
อ่านี่รับประทานได้เลย
อ่านี่เป็นซี่โครงแกะครับซี่โครงแกะนิวซีแลนด์ครับ
อ่ะ
เป็นอาหารฝรั่ง
ได้ครับฝรั่งก็เราอ่าใช่
อืม
ตรงนี้สำคัญ
ฝรั่งลาวไทยสารได้หมดครับ
อืม โอ้นี่จานพิเศษเมนูจานเด็ด
ครับ อ่าครับครับ
ดูแล้วก็เป็นไฮไลท์ของร้านนี้เหมือนกันนะฮะ
อ่า นี่อีสานอาหารอีสานคือเรายกมาจากขอนแก่นครับไก่ย่างเขาสวนกวาง
โอ้นี่
นี
ครับ
ครับ
่
อ่ายกมาจาก
ไฮไลท์ของร้านนี้ก็ว่าได้นะ
อ่า อำเภอเขาสวนกวางครับนี่ขึ้นชื่อลือชาครับ
โอ้โห สดสดเลยนี่สุดยอดแล้วของเราไม่มีค้างสต็อก
ครับผมอันนี้เป็นเป็นต้มยำครับต้มยำปลาคังครับ
ครับ อ๋อต้มยำปลาปลาคัง
ปลาปลาแม่น้ำ
อ๋อ
ที่เราก็ ครับ
คุณภาคภูมิลองลิ้มรสดู
โอ้โห
อ่าลองดูว่าเป็นยังไงมั่ง ครับ
ผมนักชิม
ครับ
ครับผม
นี่ครับแล้วก็รวมแล้วทั้งหมดอยู่บนโต๊ะนี่ ประมาณนะฮะประมาณเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่าง
แล้วก็ที่ยังไม่ได้ทำก็อีกเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เกือบร้อยครับเมนูครับที่เราทำได้ครับ
อ๋อเกือบร้อย อ๋อ
จำไม่หมดอ่ะเยอะ
จำไม่หมด คุณเก๋ครับคุณลองอะไรบ้างหรือยังฮะ
ผมจะลองกบนะผมชอบกบเวลาเวลารับประทานกบนี่ต้องใช้มือนะแล้วเวลากินมันต้องอ้าปาก
อ่าลองดูฮะ ครับต้องใช้มือ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือได้ไม่มีปัญหา โอ้โหเป็นไงอร่อย
อร่อยมากครับอร่อย
อ่า ครับ นี่คือ กบ
ผมนี่ชอบไก่ย่างสวนกวาง
ลองทอดเลย
ครับ
เนื้อนิ่ม
ครับ
หอม
แล้ว
จิ้มสุดยอด
คุณภาคภูมิครับ ถามจริงอ่ะ กี่อย่างแล้วฮะเนี่ยเมื่อกี้นี้
สองอย่างแล้ว
สองอย่างแล้วรสชาติเป็นยังไง
ยอด
ว่าวกันซื่อๆอ๋อเหรอไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนเลย เป๊ะเป๊ะเลย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุง
อ๋อคุณกล้วยครับเพิ่มเสริมสักนิดหนึ่งเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ร้านเราเปิดตั้งแต่เวลาสิบโมงครับ ตอนเที่ยงก็มาทานได้ครับสิบโมงถึงห้าทุ่มครับ
อยู่ในภาพบรรยากาศของครัวต้นกล้วย
ต้นกล้วย
แล้วก็เป็นสาขาสองของศาลายาตรงนี้เองครับ
ครับครับ
พบซะเลยครับผู้บริหารงานคือพี่คนนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่ออะไรครับ
ค่ะ ก็ชื่อกุ้งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
บริหารดูแลตรงนี้ใช่ไหมฮะเป็นสาขาที่เท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ เป็นสาสาขาที่สองค่ะ
สาขาที่สอง
ค่ะ
จากสาขาที่หนึ่งก็อยู่ที่กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนค่ะ
แล้วก็สาขาสองก็อยู่ที่
สาขาสามอยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ
ถนน ครับที่นี่เปิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงปิดห้าทุ่มค่ะ
อ๋อเช่นเดียวกับสาขาหนึ่งสาขาสามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกันทุกสาขาค่ะ
อ๋อคือเมื่อกี้เนี่ยที่ ได้ผ่านสายตาท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยคือสาขาสาม
ค่ะ
คุณกล้วยก็เป็นผู้ที่ให้ข้อคิดข้อมูลแก่รายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ทราบว่าจะแนะนำยังไงดีฮะมาจุดนี้มายังไงก็ถึงจะได้มาถูกต้องตรงนี้ครับ
ร้านเราจะอยู่ใกล้ๆมหาลัยมหามกุฏนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้ามาจากเส้นอ่าสายสี่นะคะก็จะตรงมา
ครับ พุทธมณฑลสายสี่
ใช่ค่ะ พุทธมณฑลสายสี่ตรงมาแล้วก็มา
ตรงมาเลย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายตรงหอนาฬิกานะคะแล้วก็
กับหอนาฬิกา
แล้วก็ตรงมาอย่างเดียวเลยเลยแมคโครมา
ครับ เลยแมคโคร
แล้วก็
แมคโครศาลายา
ใช่ค่ะ
แม่นบอ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอยู่ที่ป้าย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่หลักกิโล
ใช่ค่ะ
กิโลที่ยี่สิบเจ็ดถึงจะนครปฐมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอามาเป็นหลักเอามาเป็นดูแล้วก็
ครับ ถูกต้องครับ
ง่ายหาง่าย
หาง่ายครับ
กิโลใหญ่ไปเลยแหละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
จะเห็น ครัวตรงนี้
ตัวต้นกล้วย
นะครับ ต้นกล้วยซึ่งจะตระงานอยู่บนเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ
สามไร่ค่ะ
สามไร่เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในว่าดูซิเขาจะมีอะไรให้เราได้ชมกันเดี๋ยวเราจะไปชมลีลาการส้มตำ
ครับ
ที่ชนะเลิศจากนครปฐมมา
ครับผม
จะอร่อยมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ฝีมือคนตำหากท่านพร้อมแล้ว ตามพวกเรามาเลยครับเชิญเลยครับ อ่าดูดีๆฮะท่านผู้ชมครับว่าจะมีสูตรอะไรบ้างปะปายาป๊อกป๊อกป๊อกหรือ
เออ
ส้มตำนะฮะส้มตำเนี่ยเป็นอาหารหลัก
น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะฮะ
ครับใส่ไปแล้วน้ำน้ำตาลปิ๊บ นี่ครับลีลาการตำเนี่ยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะว่าได้ชนะเลิศจากนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดยอดเลย
แล้วคุณกุ้งเนี่ย
ครับ
เป็นคนตำแข่งเขาไม่ใช่น้อยพี่ลินเป็นร้อยคนนะ
อ่า ครับ ครับ
โอ้โหไม่ใช่ชนะง่ายๆนะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นลูกมือนะด้านขวามือนะเป็นพนักงาน
เออ เออ
เป็นพนักงานที่เรียกว่ามีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสไมตรีจิตอันดีงาม
เออ
และก็ทุกท่านที่เข้ามาในร้านของเรานะเขาต้อนรับในไมตรีจิตยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยครับ
อืม
และไหว้ก็สวยนะฮะเพราะฉะนั้นถึงบอกร้านนี้รับรองได้มีมนต์เสน่ห์ตรงที่เรียกว่าพนักงานให้บริการอย่างใกล้ชิดนี่ครับ
ใช่ อ่า
ตามไปตามมาเดี๋ยวก็จะเป็นส้มตำแล้วครับท่านผู้ชมครับดูดีๆฮะ
ดูสูตรดูสูตรดูสูตรของแน่นอนเลย
ฮะสูตรได้ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนฮะ
อ่า
มีทั้ง
ของเรามะละกอต้องสับนะคะ
ถั่ว
เราไม่ใช้ขูดนะคะ
ครับ ครับ
อ๋อสับใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องสับ
อ๋อนี่สับไม่ใช่ขูดนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สับสับสับ เพราะสูตรนี้คุณกุ้งจะสอนทุกสาขาเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เร่สูตร
นี่ครับ
พิเศษสุดเลย สาขาไหนก็กินเหมือนกันหมด
นี่ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน
เห็นไหม โอ้โห
รับรองได้ว่ารสชาติอร่อย
แน่นอนจริงๆแน่นอนฮะแน่นอนฮะ
รสชาติเหนือคำบรรยาย ใช่ไหมคุณกล้วยครับ
ครับผมครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
ก็
ครับ
ทางคุณกล้วยบอกว่ามีโต๊ะจีนด้วยหรือจัดโต๊ะจีนโต๊ะ
ครับผมบริการอ่านอกสถานที่ด้วยครับ
อย่างโต๊ะสถานที่ด้วยทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
อ่า
พี่อมรินทร์
ครับ
อ่างานเล็กงานใหญ่เราไปหมดครับงานบุญงานบวชงานแต่งครับ
อ่า ครับ
ถ้าแต่งงานก็ไปเพราะว่าทางนี้จัดได้หมดเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
บรรจุคนได้เป็นร้อยรอประมาณสองสามร้อยคนเลยฮะ
ถูกต้องฮะ แล้วก็ท่านสามารถขึ้นไปร้องเพลงได้
อ่า
บทเพลงของเราก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเพลง
โอ้โห
เพลงสตริงเป็นหมอลำแล้วก็
อืม
เพลงเขาเขาเรียกว่าเพลงลูกทุ่งลูกกรุง มีหมดเลยครับเขาจะ
ได้เลย คืออาจจะใส่กันเองแขกมาเที่ยวมากินตรงนี้
ครับ คือขึ้นโดยที่เรียกว่าพนักงานของเราก็ยินดีต้อนรับ
สามสาขา
สามสาขา
ท่านสะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลย
อุ่นใจได้เลยสบายใจครับ
สาขาแรก กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน
สาขาสอง
นี่ที่นี่แหละครับ
ศาลายา
ศาลายาครับ
สาขาสาม
เนี่ยถนน
กาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษก
เนี่ยหัวไวดีอ่ะ
ไปได้เลยไม่มีปัญหาแล้วก็นี่คือรูปโฉมนมพันธ์ของพนักงานของเราที่ให้การต้อนรับแล้วก็จนเรียกว่าท่านพอใจบริการเราก็จะไม่เลิกจนกว่าท่านจะจากไปท่านอยู่เราก็จะรักท่านจากไปเราก็จะคิดถึง
โอ้โห นี่นี่
ขอฝากลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ครัวต้นกล้วยของเราเปิดบริการมาสิบปีแล้วนะคะก็คือทุกอย่างบริการด้วยใจ
ครับผม
และก็อาหารคือต้องมีคุณภาพ ถ้าไม่สดรสชาติเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะคะ
ครับ เพี้ยนเราเปลี่ยน
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
นี่คือน้ำเสียงของผู้บริหารสาขาสองศาลายานี่เองครับท่านผู้ชมเลยจากไมโครมาประมาณสัก
ฮะ
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้ว
ได้ข่าวว่าถ้าผู้ชมกำลังชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
พี่กล้วยแล้วก็พี่กุ้ง
อ่า ครับ
จะลดพิเศษให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ยืนยันไปเลยครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ลดค่าอาหารสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะก็คือลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านนะคะ
เครื่องดื่มแล้วฮะ
เครื่องดื่มไม่ลดนะคะ
เหมือนเดิมเพราะเครื่องดื่มเราก็ขายถูกอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เพลงเนี่ยเราก็แถมให้โต๊ะละกี่เพลงครับ
โต๊ะละสามเพลง
โต๊ะละสามเพลง
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
สูบน้ำบาดาลสายพันธุ์ใหม่น้ำลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องยกน้ำให้เหนื่อยไม่ต้องทรุดลงบ่อให้เสียสตางค์เพาสแตนเลสคงทนถาวรนาข้าวไร่อ้อยไร่มันสวนผลไม้สวนยางพาราจะหมดปัญหาเรื่องภัยแล้งด้วยปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ปั๊มน้ำลึกต้องช่างหนูเมืองพิจิตร
ไทยเฮารังนกไทยเชียงใหม่ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศบริการท่านด้วยรังนกดีมีคุณภาพไทยเฮารังนกไทยเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพันทิพย์วิลล่าถนนเชียงใหม่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จัดจำหน่ายและบริหารงานโดยคุณสุเทพเย็นสุข
พี่มาดอ่ะช่วงล่างไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่ใช้ลูกหมากตองหนึ่งล่ะคะ
ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงมั่นใจในประสิทธิภาพสูง
ผมมั่นใจลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง
น้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาอาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
ไทยเฮารังนกไทยเชียงใหม่ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศบริการท่านด้วยรังนกดีมีคุณภาพไทยเฮารังนกไทยเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพันทิพย์วิลล่าถนนเชียงใหม่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่จัดจำหน่ายและบริหารงานโดยคุณสุเทพเย็นสุข
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด
สูบน้ำบาดาลสายพันธุ์ใหม่น้ำลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องยกน้ำให้เหนื่อยไม่ต้องทรุดลงบ่อให้เสียสตางค์เพาสแตนเลสคงทนถาวรนาข้าวไร่อ้อยไร่มันสวนผลไม้สวนยางพาราจะหมดปัญหาเรื่องภัยแล้งด้วยปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ปั๊มน้ำลึกต้องช่างหนูเมืองพิจิตร
สนุกสนานกันแบบไทยๆ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ
รำวงร่วมสมัย
โอ้เด้อนายตัวผมนี้เป็นชาวอีสานบ้านป่า
เด่นชัยสายสุพรรณ
ถ้ารู้อย่างนี้
ชุดเดียวเต็มอิ่มอิ่มกันทั้งประเทศสนุกทุกฤดูกาลรำวงร่วมสมัยเด่นชัยสายสุพรรณเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
ไอ้หนุ่มเรืออ้วนหน้านวลน้องคงแนง
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่โดยดรไพโรจน์รื่นวิชา ยาดมเชงเชง ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง
บริษัทบางกอกโอโต้พาร์คจำกัด มีอะไรจะฝากท้ายรายการก็เชิญได้นะครับเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอฝาก
ครับ
นะครับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ
ครับ
ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนครับก็ไปที่นั่นครับ
ไปที่นั่น ครับผม
สาขาแรกที่สาขากระทุ่มแบน
ครับ
เราเปิดมาบริการ สิบปีแล้วฮะ
สิบปีแล้วครับ
ครับสาขาศาลายานี่เป็นสาขาที่สอง
ครับผม
ก็เปิดมาประมาณหนึ่งปีฮะ
หนึ่งปี
แล้วสาขาที่สามก็
ที่ถนน
ถนนกาญจนาภิเษกครับ
กาญจนาภิเษกครับ
เพิ่งเปิดได้สองเดือนนะครับก็
ครับ
ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ หลังจากดูรายการทีวีช่องนี้แล้ว
ครับ
นะ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับ กุ้งจะสักนิดหนึ่งไหม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ
ครับ
ก็คือลูกค้าให้ อ่าเหนียวแน่นมากที่ครัวต้นกล้วย ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเราในวันนี้
ครับ ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม นี่ครับ ทางรายการท่องทั่วไทยก็ขอขอบคุณนะฮะ ผู้บริหารสองผู้บริหารเลย
ครับ
ที่เรียกว่ามาให้สัมภาษณ์มาพูดมาคุยเจาะลึกแล้วก็ทุกการเคลื่อนไหวของ
ครับ ครับ ครัวต้นกล้วย
ครัวต้นกล้วยใช่ไหมฮะ
อาหารอร่อยมากเลยครับโดยเฉพาะส้มตำปลาช่อนทอดขนมจีนปูโทษทีครับปู
ฮะ ครับ ครับ
น้ำยาปู
อร่อยมากผมไม่เคยทานเลยนะมีอาหารจีนอาหารไทยอีสานแล้วก็อาหารภาคกลางนะฮะ
อ่า อ่ามีหมดเลย
อาหารฝรั่งก็มี
ครับ
ได้รับประทานเนื้อเนื้อแกะใช่ไหมครับ
เนื้อแกะเมื่อกี้โอ้อร่อยมากเลย
เนื้อแกะนะฮะอร่อยมากเลยครับอร่อยอร่อยครับ
ครับ มนต์เสน่ห์ของอาหารก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วก็อยากจะให้ลิ้มลองรสชาติอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็จะมาเป็นหมู่คณะก็ได้ขอบคุณครัวนะฮะครัวต้นกล้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราทุกมุมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะสุขสดชื่นสมหวังจะเป็นของท่านตลอดกาลอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้พวกเราทุกคนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ